flower Y Channel
พบกับ flower Y นิยายวาย เรื่อง บอสคร้าบใจผมสั่น ตอนที่สิบห้า ตอน แอบนอย ซันพลาส น้องหลิวว่าไงนะ หลิวกับตาซันคบกันงั้นเหรอ ครับ คบ ที่หมายถึงเป็นแฟนกันอย่างนั้นใช่ไหม ครับ ว่าไงตาซัน แกกับน้องเป็นแฟนกันจริงๆเหรอ เอ้า เงียบทำไม ทำไมไม่ตอบที่ยายถามล่ะ ผมหันไปมองหน้าเจ้าของแก้มกลมๆที่สารภาพกับคุณยายว่าเราเป็นแฟนกัน คุณครับ ทุกอย่างมันเกิดขึ้นเร็วมาก จนผมตั้งตัวไม่ทัน ตอนแรกที่หอมแก้มโชว์คุณยายไป ผมคิดว่าพอคุณยายกลับไปแล้ว ต้องโดนบ่นโดนงอนแน่ๆ แต่ดูตอนนี้สิครับ คนที่คอยบอกให้ผมปิดบังเรื่องของเราไว้ ให้เป็นความลับ กลับเป็นคนเปิดเผยกับคุณยายเองซะงั้น ทำให้ผมตื้นตันอย่างบอกไม่ถูก ขนาดผลกำไรของ เอส เอส มอ สูงขึ้นแบบก้าวกระโดด ยังไม่ดีใจเท่าฟังคำพูดที่ออกจากปากบางนั่นเลย ผมกับพี่ซัน คบกันครับ คบกันจริงๆ แค่ประโยคเดียวที่ทำให้ผมถึงกับสตันไป นี่หูผมไม่ได้ฝาดไปใช่ไหมครับ ทุกคนโปรดเป็นพยาน น้องหลิวเป็นคนสารภาพกับคุณยายเองว่าคบกับผม แต่ซัน ไม่ได้ยินที่ยายถามหรือไง ครับ ครับ ครับอะไร ตกลงแล้ว ที่น้องพูดเป็นเรื่องจริงใช่ไหม ยายไม่ได้หูฝาดไปใช่หรือเปล่า น้ำเสียงและท่าทางของคุณยาย ดูจะตื่นเต้นไม่น้อยเลยนะครับ กับคำที่น้องหลิวบอกมา อาการตื่นเต้นแล้วทำหน้าดุใส่ผมกลบเกลื่อน เพื่อต้องการเค้นเอาคำตอบที่ตัวเองต้องการของคุณยาย ทำให้คนที่เพิ่งจะสารภาพความจริง ถึงกับหน้าเสียลงทันที คุณยายก็นะ เล่นใหญ่เล่นโต ทั้งหน้าตาท่าทางซะขนาดนั้น ถ้าผมไม่ใช่หลานที่คลานออกมาให้คุณยายเลี้ยงตั้งแต่เกิด ผมก็คงกลัวไม่ต่างอะไรจากน้องหลิวสักเท่าไหร่นัก ไม่รู้ว่าไอ้ตัวน่ารักของผม จะคิดไปถึงไหนต่อไหนแล้วตอนนี้ ตาซัน นั่นไงครับ พอผมแกล้งเงียบ คนที่เล่นใหญ่ก็เกลี้ยวกล่อดขึ้นมาทันที สมกับเป็นคุณยายจริงๆ การแสดงออกของผม ยังไม่ชัดหรอกครับคุณยาย ผมพูดพร้อมยื่นมือของผมไปกุมมือของคนที่นั่งอยู่ตรงกลางระหว่างผมกับคุณยายไว้ ไม่จ้ะ แต่ไม่ทันที่ผมกับคุณยายจะได้พูดอะไรกันต่อ เสียงโทรศัพท์ของไอ้ตัวน่ารักของผมก็ดังขึ้น ขอขอโทษนะครับ คนที่เอาแต่นั่งก้มหน้าอยู่ตอนแรกพูดขึ้น พร้อมเงยหน้ามามองที่ผมและคุณยาย ก่อนที่จะขอตัวไปรับสายที่โทรเข้ามา ครับพี่หวาน ครับ อยู่ที่หลิวครับ ครับ ทราบแล้วครับ จะไปเดี๋ยวนี้ครับ ผมไม่ได้ตั้งใจจะเอียงหูฟังนะครับ ผมก็แค่อยากรู้ว่าใครโทรเข้าเบอร์แฟนผมเท่านั้นเอง แต่พอได้ยินว่าเป็นคุณหวาน ผมก็เบาใจ คุณยายครับ คือหลิวต้องเอาเอกสารด่วนไปให้พี่หวานนะครับ ไม่เป็นไรลูก ไปเถอะ ยายก็แค่คิดถึง เลยแวะมาหาน้องหลิว ถ้ายุ่งก็ไม่เป็นไร ไปทำงานเถอะลูก ครับคุณยาย หลิวขอโทษนะครับ ขอโทษจริงๆครับ ก็ยายบอกแล้วไง ว่าไม่เป็นไร โอกาสหน้า เราค่อยไปทานข้าวกันเนาะ ครับคุณยาย ขอบคุณนะครับคุณยายที่ไม่ถือสา ผมขอตัวก่อนนะครับ สวัสดีครับ จ้ะ ไปเถอะลูก พอคุณยายพูดจบ ไอ้ตัวน่ารักของผมก็เดินออกจากห้องไปทันที แต่แววตาเศร้าๆนั่น หมายถึงอะไรกันนะ ตาซัน ถึงน้องจะไม่อยู่ด้วย ยายก็อยากจะถามเราให้แน่ใจ ครับคุณยาย ว่ายังไง จริงจังหรือเปล่า หรือเพราะแค่ยายขอร้อง คุณยายก็รู้ไม่ใช่หรอครับ ว่าเรื่องแบบนี้ ผมไม่มีทางทำตามคำสั่งของคุณยาย ถ้าผมไม่ได้รู้สึก ยายรู้ ยายแค่อยากถามซันให้แน่ใจเท่านั้น ยายน่ะ เอ็นดูน้องหลิวเหมือนลูกเหมือนหลานคนหนึ่ง ถึงจะรู้จักไม่นาน แต่ยายกลับรู้สึกว่าเด็กคนนี้เป็นเด็กดี น่ารัก ยายไม่อยากเป็นต้นเหตุ ที่ทำให้น้องหลิวต้องเจ็บ ยายก็เลยอยากได้คำตอบจากซัน เข้าใจใช่ไหมลูก ครับคุณยาย ผมเข้าใจครับ และผมไม่มีวันทำให้ไอ้ตัวน่ารัก เสียใจแน่นอน เจ้าเด็กแก้มกลมๆนั่น ผมเองก็ยังสงสัยตัวเองอยู่เหมือนกันนะครับ ว่าเวลาแค่ไม่นาน ทำไมผมถึงได้รู้สึกอะไรมากมายขนาดนี้ และถึงแม้วันหนึ่ง ผมอาจจะต้องเจ็บอีกครั้ง ผมก็คงต้องยอมละครับคุณยาย เพราะมันรู้สึกไปแล้ว ห้ามไม่ทันแล้วจริงๆ <laughs> แต่ยายเชื่อนะ ว่าหลานจะไม่เจ็บอีก ดูแลน้องหลิวดีๆนะลูก ยายดูออก ว่าน้องเองก็ชอบซันมากเหมือนกัน เอาละ สบายใจแล้ว ยายกลับแล้ว แล้วอย่าลืม พาน้องไปทานข้าวกับยายบ้างนะลูก ครับคุณยาย พูดจบ คุณยายก็ลุกเข้ามาสวมกอดผม แล้วก็เดินออกจากห้องไป ผมหวนกลับมาคิดถึงคำพูดของคุณยายที่พูดไว้ก่อนหน้านี้ ยายเชื่อว่าหลานยายจะไม่เจ็บอีกอย่างนั้นเหรอ ผมก็ได้แต่หวังว่าจะเป็นอย่างนั้นนะครับ คุณยาย ต้นหลิวพลาด หลังจากที่ผมพยายามหลีกเลี่ยงที่จะเข้าไปพบพี่ซันทั้งวัน ตอนนี้ก็ได้เวลาเลิกงานแล้วล่ะครับ แต่ผมจะไปไหนดีล่ะ จะให้ผมกลับคอนโดตอนนี้ ก็ไม่รู้ว่าจะมองหน้าพี่ซันยังไง หรือวันนี้ เขาอาจไม่อยากให้ผมอยู่ที่นั่นกับเขาแล้วก็ได้ ถึงผมจะไม่รู้ว่าสายตาที่พี่ซันมองมา ตอนที่ผมพูดมันหมายถึงอะไร และคุณยายจะโอเคกับเรื่องของเรามากน้อยแค่ไหน แต่การที่เขาไม่ยอมตอบที่คุณยายถามออกไป ก็ทำให้ผมไม่มั่นใจว่า เขารู้สึกยังไงกับผมกันแน่ แค่อยากแกล้ง จริงจัง หรือเพราะเห็นว่ามันสนุก หรือเขาแค่เหงา แม่งเอ้ย ในชีวิตผม ไม่เคยคิดอะไรมากมายขนาดนี้มาก่อน เจอเหตุการณ์นี้เข้าไป เพิ่งเข้าใจนะครับว่า การรักใครสักคน มันไม่ใช่เรื่องง่ายเลยจริงๆ หลิว เป็นอะไรหรือเปล่า ดูเศร้าๆนะเราอ่ะ มีอะไรบอกพี่ได้นะ พี่รุธถามออกมา เมื่อเราเดินเข้าลิฟต์พร้อมกันสองคน หน้าผมแสดงออกชัดขนาดนั้นเลยเหรอพี่ พี่ไม่รู้หรอกนะ ว่าหลิวเป็นอะไร แต่บอกพี่ได้นะ พี่พร้อมรับฟัง เพราะถ้ามีอะไรให้พี่ช่วย พี่ก็ยินดีช่วย ขอบคุณมากนะพี่ แต่ไม่มีอะไรหรอกครับ หลิว คือ ถึงพี่จะเป็นได้แค่เพื่อนร่วมงานนะนะ ถึงพี่จะเป็นได้แค่นั้น แต่พี่ก็อยากเป็นส่วนหนึ่ง ที่ทำให้หลิวรู้สึกดี เพราะฉะนั้น มีเรื่องอะไรไม่สบายใจ หลิวสามารถระบายกับพี่ได้ทุกเรื่องเลยนะ พี่สัญญาว่าพี่จะไม่บอกใคร ขอบคุณนะคะพี่รุธ ขอบคุณที่เป็นห่วงนะครับ ผมพูดพร้อมยิ้มให้กับคนตรงหน้า ถึงผมจะฟังไม่ค่อยจะเข้าใจกับสิ่งที่พี่แกพูดสักเท่าไหร่ แต่ก็พอสรุปได้ว่า พี่แกห่วงใย จึงตอบขอบคุณแกไปอย่างนั้น แต่จะให้ผมเล่าให้แกฟังได้ยังไง ในเมื่อความรู้สึกของผมตอนนี้ ผมยังไม่รู้เลย ว่าอาการที่เป็นอยู่มันคืออะไร ผมแค่นอย หรือผมโดนบอกเลิกทางอ้อม โดยการที่พี่ซันเลือกที่จะเงียบตอนที่คุณยายถาม ว่าผมเป็นแฟนกับเขาจริงหรือเปล่า หรือผมแค่โกรธตัวเอง ที่บอกคุณยายไปแบบนั้น ทั้งที่ผมยังไม่ได้ตกลงกับพี่ซันก่อน แต่ไม่ว่ายังไง ในตอนนี้ ผมก็โคตรรู้สึกไม่ดีเลยจริงๆ อ้าวแดน มึงมาไงเนี่ย ผมถามเพื่อนรักผมขึ้น เมื่อเดินออกจากตึกมาพร้อมกับพี่รุธ แล้วเจอมันยืนรออยู่ข้างหน้า เออเออ คือ คือกูมารับมึงไง จริงดิ ไม่โทรมาบอกวะ โทรมาก็ไม่เซอร์ไพรส์สิครับ อืม มีคนมารับแล้ว งั้นพี่กลับก่อนนะ จำไว้นะหลิว มีอะไร โทรหาพี่ได้ตลอดเลยนะ ไม่ต้องเกรงใจ ครับ ขอบคุณนะคะพี่รุธ พูดกับผมจบ พี่รุธก็หันไปมองหน้าดินแดน แล้วเดินหลบไปอีกทาง ไอ้หลิว คนนั้นใครวะ มองกูซะ ดินแดนถามขึ้น เมื่อพี่รุธเดินไปจนลับตาแล้ว พี่ที่ทำงานกูนะ ว่าแต่ มึงมาก็ดีแล้ว วันนี้กูอยากเมาอ่ะแดน เดี๋ยวก่อนนะ มึงมีเรื่องอะไร ได้ข่าวว่าไปนอนคอนโดกับผู้ชายไม่ใช่เหรอ ทำไมอยากเมาวะ หรือมึงจะกินเหล้าเพื่อยอมใจ แบบ คือ หยุดเลยสัตว์ มึงเป็นเพื่อนกูจริงปะเนี่ย เมื่อก่อนห้ามกูจัง ที่อย่างเนี้ย มาชง ตกลงมึงเป็นห่วงกูจริงปะ ห่วงสิครับ แต่ถ้าเพื่อนมีคนดูแลดี กูก็ควรใส่พานถวายหรือเปล่าวะ หยุดพามได้แล้ว มารับกูไม่ใช่เหรอ เออ ขึ้นรถสิ กูอยากกลับบ้านแล้ว เออ ว่าแต่มึงจะกลับไหนอะ กลับคอนโดแฟน หรือบ้านเฮียโก้ บ้านวี ไอ้หลิว ถามจริง มึงเป็นไรป่ะเนี่ย แปลกๆนะมึง เดี๋ยวเล่าให้ฟังได้ป่ะ แล้วนี่ขนมมึงเอามาฝากกูใช่ไหม ผมหยิบถุงผ้า ที่ผมคิดว่าน่าจะเป็นคุกกี้ฝีมือคุณหญิงแม่ของมัน ออกจากเบาะข้างคนขับมาถือไว้ ก่อนจะนั่งลง แม่ง กูว่าไม่ได้ซื้อมาฝากกูแน่ ซื้อมาฝากใคร บอกมา ผมพูดขึ้น เมื่อเปิดถุงผ้าออก เจอขนมจีบซาลาเปา กับเครปเย็นรสกล้วยหอม ซื้อมาฝากมึงนั่นแหละ มีพิรุธนะมึงอะ พิรุธอะไร มัวละ แดกไปเหอะ ซื้อมาให้ก็แดกไป พูดไม่พอขั้นสุดแล้วหนึ่ง โกหกกูเห็นเห็น มึงจะมาอะไรกับเรื่องของกู ที่ไม่มีอยู่จริง ว่าแต่มึงเถอะ มีเรื่องอะไรถึงอยากเมา หรือว่าสวยจนเลือกไม่ถูกว่าจะเลือกใคร ระหว่างเพื่อนร่วมงานกับบอสผู้สูงส่ง เป็นแบบนั้นใช่มันก็ดีสิ อ้าว แล้วมึงโอเคปะเนี่ยไอ้ควาย ขับรถไปเลยมึง พูดมากว่ะ เดี๋ยวถึงแล้วกูเล่าให้ฟังเอง กูขอเคลียร์กับตัวเองก่อน เออ มันรู้ดีครับ ว่าผมบอกว่าเคลียร์กับตัวเอง นั่นคือผมกำลังสับสน ก็มันเป็นเพื่อนรักผมนี่ จึงได้แต่ขับรถออกไปอย่างว่าง่าย แล้วหันมามองหน้าผมเป็นระยะ แต่ก็ไม่ได้พูดอะไรออกมา มึงเคลียร์กับตัวเองเรียบร้อยหรือยัง ดินแดนถามขึ้น เมื่อผมเข้ามานั่งอยู่ในบ้านพักหนึ่ง โดยมีมันและนาวีนั่งจ้องผมอยู่ตลอดเวลา อืม งั้นพูดมาครับ อย่าลีลา จริง กูนั่งรอฟังจนรากจะงอกอยู่แล้วเนี่ย นาวีพูดเสริม หลังจากที่แดนพูดจบ ไม่พูดเปล่านะครับ มันกดดันผมด้วยสายตาอีก ไอ้ผมจะทำยังไงได้ ถึงตอนนี้แล้ว ก็คงต้องเล่าให้พวกมันฟังแหละ โอ้ กูก็นึกว่าเป็นอะไร ทำหน้าหมาหงอย ที่แท้ก็งอนผัว ไอ้แดนว่าออกมา หลังจากที่ผมเล่าทุกอย่างให้มันฟัง ไม่ใช่ผัวเว้ยเชียร์แดน ทำไมมึงต้องหน้าแดง ไหน ใครหน้าแดง ไม่มีเถอะ มันได้แต่ยิ้มให้กับผม แล้วยื่นกระจกพกของนาวี มาให้ผมดู เพื่อเป็นการตอกย้ำ ว่าสิ่งที่มันพูด เป็นเรื่องจริง กูแค่โมโหเว้ย ไม่ได้เขิน พอพอได้แล้วพวกมึงสองตัว ไอ้แดน มึงจะไปกวนตีนมันทำไม เห็นไหม ว่าเพื่อนกำลังกลุ้มใจอยู่ นาวีพูดขึ้น ทำให้ผมกับดินแดนหันมามองมันพร้อมกัน วีเพื่อนรัก นี่สิ เพื่อนแท้ เพื่อนที่ดีที่สุด พอเลย หยุดเลย ไอ้เรื่องที่ไม่สบายใจอยู่เนี่ย หลิว มึงคิดเองเออเองหรือเปล่าวะ เพราะเท่าที่กูฟังมา คุณยายของคุณซันก็ไม่ได้โกรธอะไรมึงสักหน่อย แถมยังดูเหมือนจะเป็นห่วงความรู้สึกมึงซะมากกว่า แล้วเรื่องที่คุณซันไม่ตอบคำถามคุณยาย เขาก็อาจจะแค่ยังไม่ตอบหรือเปล่าวะ มึงบอกเองว่ามึงออกมาก่อนเพราะมีธุระ เพราะฉะนั้น อย่าสรุปอะไรเอาเองดิวะ มันอาจไม่เป็นอย่างที่มึงคิดก็ได้ เออ กูก็เห็นด้วยกับไอ้วีนะมึง มีอะไรก็คุยกันดิวะ คิดเองเออเอง แล้วก็มานั่งกลุ้มใจเองแบบนี้ มันใช่เรื่องป่ะ กูว่า สู้ถามแล้วเคลียร์กันให้จบๆไปเลย ไม่ดีกว่าเหรอ ก็กูไม่กล้าไง ไม่กล้าที่จะถามไปตรงๆ ควายอย่างมึงเนี่ยนะไม่กล้า มึงไม่กล้าถาม หรือมึงกลัวคำตอบกันแน่ เชี่ยแดนแม่ง เออ กูกลัวคำตอบ กูกลัวจริงๆนั่นแหละ ใช่มึงตัวจริงปะเนี่ย หลิวคนที่กูรู้จักมาทั้งชีวิต ไม่ใช่คนแบบนี้นี่ ไม่รู้สิว่าวี พอเป็นเรื่องของคนคนนี้ กูก็กลัวไปหมดทุกอย่างเลยว่ะ ฮะ เป็นน้ำมาแล้วเพื่อนกู เอานี่ ยอมใจ แล้วก็ไปถามให้มันรู้เรื่อง ไอ้แดนพูดพร้อมยื่นขวดเบียร์ที่มันซื้อมาให้ผม มองหน้าทำเชี่ยอะไร กินเบียร์นี่แหละ มึงจะได้ไม่เมามาก ให้กินเหล้ากูขี้เกียจเก็บศพมึงว่ะ เออ ขอบใจนะพวกมึง ไม่ต้องมาทำซึ้ง แดกๆเข้าไป แต่อย่าเยอะนะมึง เออ รู้แล้วน่ะ คุยกับพวกมึงแล้ว กูก็สบายใจขึ้นมาเยอะเลย ครับเฮีย ใช่ครับ หลิวอยู่กับวีครับ ครับ มาได้เลยครับ ครับ สวัสดีครับเฮีย หลิว เฮียโก้บอกว่าเบอร์มึงติดต่อไม่ได้ เหรอวะ พูดจบ ผมก็ล้วงเอาโทรศัพท์คู่ใจของผมออกมาจากกระเป๋ากางเกง เชียละ มืดสนิท เหมือนกับชีวิตผมตอนนี้เลยทีเดียว แบตหมดว่ะ พูดจบ ผมก็ยกเบียร์ขึ้นมากระดกไปครึ่งขวด ให้กับความเอ๋อของตัวเอง รอเขาโทรมาตั้งหลายชั่วโมง อย่างน้อยไม่เห็นผมกลับคอนโดก็น่าจะโทรหาผมบ้างแหละ แต่นี่แม่งโทรศัพท์ไม่สั่นสักแอะ ทำให้ผมนอยหนักกว่าเดิม แต่เชียที่แท้ แบตก็หมด ก็เลยไม่รู้เลยว่าพี่ซันโทรมาหรือไม่โทรมา เขาแคร์ผมหรือไม่แคร์ผมกันแน่ เบาเว้ยหลิวเบา เดี๋ยวก็เมาหรอก วีวี ช่วยกูห้ามมันดิ ว่าแต่เฮียโก้โทรมาทำไม จะมาหาไอ้หลิวเหรอ เปล่า เอาก็กูได้ยินมึงบอกว่าได้เลยครับ มาได้เลยครับ กูก็นึกว่าเฮียจะมา เผื่อหลิวเมาจะได้มีคนช่วยกูเก็บศพมาหน่อย เฮียไม่ได้มา แต่คนที่มา เป็นคุณซันต่างหากเหรอ เอ็นดูแท้ลูกเอ้ย รอเขาโทรมา แถมยังนอยพี่เขาไปอีก ที่แท้ก็แบตมือถือหมดนี่เอง เป็นไงล่ะ ไม่โทรมาจ้า เดี๋ยวพี่เขาจะตามมา ถ้าท่านผู้ฟังท่านไหน อยากรู้ว่าพี่ตามมาแล้วจะเป็นยังไง ก็ช่วยกดติดตามไว้นะคะ แต่ถ้าใครสนใจ อีบุ๊ก ก็เหมือนเดิมค่ะ เราแปะลิงก์ไว้ให้ข้างล่างตรงคอมเมนต์ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ส่วนคลิปนี้ บ๊ายบายค่ะ